นายชำนาญ กายประสิทธิ์ พลังงานจังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่สถานีบริการน้ำมันในจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้เข้าร่วมโครงการบรรเทาผลกระทบราคาน้ำมันกลุ่มเบนซิน สำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะ โครงการวินเซฟ โดยผู้ขับขี่สามารถใช้สิทธิ ณ สถานีบริการน้ำมันที่เข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 2565 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2565